สายนี้ก็อาจารย์จะแบ่งเป็นโซนของ business เลยอะเป็นโซนของการสร้างธุรกิจ ด้วยตัวเองหรือว่าด้วยทีม หรือว่าครอบครัวได้เช่นเดียวกันอาจารย์ก็เลยแบ่งเป็นสายสีขาวและการสายพวกสตาร์ทอัพที่สามารถทำได้ด้วยตัวเอง หรือว่ามีทุนเดิม หรือทุนใหม่ก็ได้ที่เราสามารถใช้ประโยชน์ได้นะครับ ก็คือเป็นในเรื่องของอันแรกเลยครับ อาชีพแรกก็คือ Tech Startup สำหรับคนในอนาคตเนาะอยากจะเปิดบริษัท ก็สามารถเลือก way นี้ได้เนาะ way ของการเปิดบริษัทสตาร์ทอัพแต่โดยปกติถ้าอยู่ดีจบปุ๊บไฟแรงสูงไปเปิดบริษัทเลย โอกาสเจ๊งก็มีสูง นอกจากเรามีทีม ที่ลองตลาดล่วงหน้าแล้วอะ่ะแล้วค่อยไปจอย หรือค่อยชวนจริงอะ่ะเปิดสร้าง business model เขียน business model canvas ขึ้นมาก็ได้ แล้วก็ไปลองทำถ้าชัวร์มีตลาดจริงอ่ะค่อยเปิดเป็น tech startup หรือเป็นเฟส2ได้หมายว่าเราทำงานประจำเป็นมนุษย์เงินเดือนไปก่อนไปเรียนรู้ประสบการณ์ต่างๆ ถ้าอาจารย์แนะนำมันมี2 way สมมติว่าเราอยากทำงานบริษัทคำถามคือบริษัทเล็กกับบริษัทใหญ่ ควรจะไปบริษัทไหนดี ถ้าอยากจะเรียนรู้ทุกอย่าง ให้และเราต้องการเปิดบริษัทให้ไปบริษัทเล็กที่เป็นบริษัทสตาร์ทอัพเนาะเพราะว่าพอเราเข้าไปในองค์กรเล็กอะที่เป็นสตาร์ทอัพอะเราจะเรียนรู้ทุกกระบวนการของธุรกิจทั้งหมด มันจะทำให้เรามีความสามารถที่มากขึ้น แต่ถ้าเราจะเป็นมนุษย์เงินยาวๆ และคุยกับคนได้ว่าโอเคเราทำในบริษัทที่มีความใหญ่โตเงินเดือนเยอะ ก็จะไปบริษัทที่อยู่ในตลาดหลักทรัพย์ก็ได้หรือบริษัทขนาดใหญ่ ข้อดีคือ branding ตัวเองจะดูดีขึ้น เงินเดือนจะสูงขึ้น แต่ว่า skill ในการทำงานเราจะโดนจำกัดอยู่ในแผนกนั้น วงแคบๆ แต่ว่าเป็น professional เนาะ เหมือนเชฟอะ เชฟถ้าเราเรียนจบเชฟมาเราไปทำงานในโรงแรมขนาดใหญ่5ดาวอะ เขาก็จะแบ่งเป็นอะไรอะ เป็นระดับเชฟล่างขึ้นบนนะครับ เราขอจะทำแค่ตำแหน่งหน้าที่ในครัวนั้นๆ แต่ถ้าไปอยู่รีสอร์ทหรืออยู่โรงแรมขนาดเล็กอย่างเงี้ยเชฟก็คนเดียวทำทุกตำแหน่งอย่างเงี้ยมัน skill มันต่างกันเนาะแล้วแต่ทีม แต่ถ้าอาจารย์แนะนำถ้าเปิดบริษัทให้ไปบริษัทเล็กสตาร์ทอัพไปเรียนรู้การทำงานของเขาก่อน แล้วค่อยมาหา partner แล้วค่อยมาเปิดบริษัทของตัวเองก็ได้ หรือถ้าเราต้องการจะแบบสร้าง เรียกนะ สร้างประสบการณ์หรือว่าสร้างภูมิอะเรียกอะไรสร้าง ภาษีให้เราก็ไปบริษัทใหญ่ก่อนก็ได้ แล้วค่อยมาบริษัทเล็กอันนี้แล้วแต่ธีมได้หมดความจริงก็คือดีทั้งสองแบบเลยนะครับ ดังนั้นใน Career Option ที่จะดูเนาะแบบแรกคือเปิดบริษัทสตาร์ทอัพคอนเซปต์คือเปิดบริษัทที่มีวัตถุประสงค์ก็คือจะสร้างเป็น Product หรือเป็น Service ก็ได้ แต่ว่าอาจารย์เขียนเป็น Tech Startup หมายว่าเน้นการนำเทคโนโลยีมาใช้ในการขับเคลื่อนธุรกิจ ก็คือต้องเป็นสิ่งใหม่หรือเป็นนวัตกรรมเป็นอะไรก็ได้ครับที่น่าสนใจแล้วก็ทำให้มันเติบโตได้รวดเร็ว แบบสมัยก่อนแบบ Facebook เนี่ยก็เป็นสตาร์ทอัพ Tinder เนี่ยก็ถือว่าเป็นสตาร์ทอัพเนาะหรือว่าเป็นพวกวงใน เป็นพวก Grab เป็นอะไรเงี้ยสมัยก่อนก็เป็นสตาร์ทอัพจนโด่งดังก็เลยกลายเป็นบริษัทที่อยู่ได้ณปัจจุบัน พวกเนี้ยก็ก้าวจากจุดเล็กๆทั้งนั้น แต่สิ่งสำคัญสตาร์ทอัพจะเกิดได้คือจะต้องเรียกนะจะต้องมีความคิดสร้างสรรค์ที่เป็นนวัตกรรมที่น่าสนใจจริงๆอ่ะแล้วก็ธุรกิจจะต้องทำซ้ำได้และ scale up ได้คือขยายตัวได้เร็ว หมายความว่าสมมติเราสร้างแอปพลิเคชันบางอย่างขึ้นมา เราอาจจะ test แค่ตำบลหรือหมู่บ้านหมู่บ้านหนึ่ง ที่เหลือถ้าเรามีประชากรเยอะขึ้นลูกค้าเยอะขึ้นใช่ป่ะ เราก็ใช้ pattern เดิมอะแต่ว่าขยายลูกค้าไปเป็นอำเภอเป็นจังหวัดเป็นประเทศ การพัฒนาก็คือเราสร้างเป็น pattern ไว้แล้วอะเราสามารถทำซ้ำแล้วก็ขยายสเกลได้อย่างรวดเร็ว ไม่ต้องไปใช้เทคโนโลยีใหม่ แบบนี้ก็เป็นสตาร์ทอัพที่ทำให้เกิดการขยายวงกว้างได้อย่างรวดเร็วก็ได้ ลองดูนะเราลองคิดดูนะว่า อยากจะทำอะไรสายอาชีพแรกในที่นี้นะเป็น Tech Startup